ส่วนหลายก็ยังสดชื่นดีอยู่ บ่อมันก็ความยาวก็สิประมาณ สี่เมตรเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็กว้างลงกว้างนี่ก็ประมาณสองเมตร สบายดีพี่น้องพ้องปายสุขุสุคนฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศ ที่เขามาเบิ่งช่อง Sy art Channel เนาะคือว่ามื้อนี้ก็แดดส่องหน้าส่องตา อากาศหนาวๆนำพี่น้องมาเบิ่งได้กุ้งมาพี่น้องเอ้ย
ได้กุ้งมาจากธรรมชาติสบายดี
ไปสอนกุ้ง
<laughs> ไปสอนกุ้งมาไปได้เอามาปล่อย
แล้วสิมามาเลี้ยงไว้
มาเลี้ยงเบิ่งเนาะ
บาดมื้อหน้าคันคันว่ามันมันมันบ่เป็นหยังหั้นนะพวกเราก็สิได้กินอยู่ในนี้ในบ่อนี่โลดแหล้วเออ ขอมกขอบใจเด้อพี่น้องป้องปายเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม เป็นจั่งใดนั่นก็ฝากอ่าคอมเมนต์หรือว่าให้บทเรียนดีๆในการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหยังนี่นะมื้อก่อนนั่นก็ว่าเลี้ยงหอย
กุ้งเต้น
มื้อนี้ก็สิเลี้ยงกุ้ง เป็นจั่งใดว่าสิไปปล่อยแบบใด เอาอิหยังให้มันกินเนาะให้พี่น้องเราช่วยๆแหน่เพื่อเป็นบทเรียน โตเหยาเพิ่นก็ออกช้าโตหันๆเพิ่นก็ออกไวแต่ว่าเงี่ยงเงี่ยงก็ซ้ำให้เพิ่นไหลออกเองไต่ออกเองกุ้งฝอยเรานี่แหละกุ้งนาอืมตัวปลายก็มีบ่จักเราก็ได้หลายเติบอยู่ก็สิเหยาๆแหน่ใส่ของมาแล้วมันก็เหยามันก็เดินทางมาไกล ส่วนหลายก็ยังสดชื่นดีอยู่บ่อมันก็ความยาวก็สิประมาณสี่เมตรเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็กว้างลงกว้างนี่ก็ประมาณสองเมตร
มากดหนึ่งสองกดเสร็จ
ลงหลายแล้วก็น้ำออก
โอ้ย <laughs>
อืมส่วนหลายก็ตัวเหยาแล้วครับ สิขังไว้ในชามนี่เลยแหล้วตัวใดมันอันนั้นยังมีชีวิตอยู่ก็ให้มันลอยออก
อืม แม่นบ่ตอกตะปูใส่นี่
ปลาซิวก็อยากปล่อยตายมันละปลาซิวก็ได้ในหน้าน้ำเนี่ยก็ใส่ผักตบใส่ผักตบจำนวนหนึ่งก็ตายแล้วพี่น้องเอ้ยตัวปล่อยก่อนเพื่อเป็นครั้งที่สองในการปล่อยนี่ก็ได้เลี้ยงเพิ่นว่าเลี้ยงทุกสิ่งที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่เลี้ยงพาหันแล้ว
เพราะมันชันเนี่ยคือตัวน้ำเล็กโลบาเดียวโลมันตายมันยังตัดตัดไว้ดอกบ่ได้
ในนี่แหละวิถีชีวิตบ้านนอกของคเมเนาะหาอยู่หากินทำมาหากินหลังจากแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็บ่มีแนวเฮ็ดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงกุ้ง <laughs> เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยเลี้ยงกบเลี้ยงปลาแล้วก็เฮ็ดบ่อมันก็อยู่ก้องห่มต้นอ่ากอหน่อไม้กิมซุงไม้กิมซุงนี่ก็สองสามกอก็เรียนติดกันขุดหน่อเพิ่นก็ปานใดอยากแกงทางมีแล้วก็บ่คิดอยากปานใดตอนบ่มีโอ้ยแซ่บอันนี้ก็แซ่บคือเก่าอยู่ครับมันกินดุเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วอื่นเรื่องของเขา
ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเราเลี้ยงแล้วก็ได้แต่ว่ามาฮอดนี้ก็ขอแสดงความขอบอกขอบใจนำเพื่อนมิตร <coughs> ที่เข้ามาเบิ่งมาชมฝากกดซับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Sy art Channel เนาะขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและเพื่อนมิตรทั้งต่างประเทศต่างแดน ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ขอขอบใจหลายๆเด้อ